เซ็นทาราแกรนด์เนี่ยเป็นโรงแรมที่ถูกออกแบบมานะคะเพื่อตลาดไมซ์โดยเฉพาะค่ะ เรามีโรงแรมขนาด 505 ห้องนะคะ รวมทั้งห้องประชุมขนาดย่อยไปจนถึงขนาดใหญ่ทั้งหมด 21 ห้องนะคะ เพื่อรองรับการประชุมในทุกขนาดตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ได้ถึง 5,000 คนนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังรับตลาด Exhibition ได้อีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญของโรงแรมนะคะที่ทำให้ตลาดไมซ์เนี่ยมาใช้บริการที่โรงแรมเรา ทุกปีนะคะ
Royal Paragon Hall ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของอุตสาหกรรมไมซ์ตั้งอยู่บนชั้น 5 สยามพารากอนที่เป็น shopping center ที่ใหญ่ ส่วนที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่ก็คือการที่ผู้จัดงานจะได้มาใช้บริการพร้อมสรรพทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งการพักผ่อน การได้เห็นความเป็นไทยในศูนย์การค้าที่หนึ่งระดับของโลกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการหมุนเวียนเม็ดเงินที่เป็นจำนวนมหาศาลนะครับที่สามารถใช้สอยได้ในวันเดียวกัน พร้อมสรรพกับให้กับผู้ที่มาจัดงานผู้มาแสดงงาน แล้วก็ผู้ที่มาชมงานด้วย
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ของเรานะครับเป็นศูนย์ประชุมแห่งแรกของประเทศไทยที่มีความเพียบพร้อมทางด้านสถานที่และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆได้รับการออกแบบมาเป็นในลักษณะของ multifunction ซึ่งสามารถรองรับการจัดงานได้หลากหลายรูปแบบซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับว่าเราได้มีศูนย์ประชุมที่ทันสมัยและสะดวกสบายสำหรับการจัดงานต่างๆในระดับนานาชาติด้วยครับ
ที่ไบเทคนะคะมีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและไม่เหมือนที่อื่น เรามีโถงนิทรรศการไร้เสาค้ำยัน ซึ่งเอื้อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ จัดงานเชิงสร้างสรรค์ได้ทุกรูปแบบ และด้วยเหตุผลนี้นะคะ เป็นที่ยอมรับของโลกในการจัดนิทรรศการและการประชุมค่ะ
อิมแพคเมืองทองธานีเนี่ยจุดเด่นที่ผมมองก็คือว่าเราเป็น one stop shop เรามีสถานที่ที่มีหลากหลาย จะเป็น Arena จะเป็น Royal Jubilee Ballroom จะเป็นพื้นที่จัดงาน จะเป็นโรงแรมแบบเนี้ยเราก็มีครบ
ศูนย์ประชุมพีซเป็นศูนย์ประชุมแห่งแรกและแห่งเดียวของเมืองพัทยานะคะ ที่มีพื้นที่จัดงานมากกว่า 1,200 ตารางเมตร ในขณะเดียวกันเรามีห้องพักกว่า 1,000 ห้องที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับศูนย์ประชุมแห่งนี้ ทางเรามีความภาคภูมิใจมากที่ได้รับความไว้วางใจจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ที่ได้จัดงานสำคัญสำคัญหลาย ๆ งาน เรามีความภาคภูมิใจมากค่ะ
ศูนย์ประชุมแห่งนี้นะครับก็เป็นศูนย์ประชุมนานาชาติแห่งแรกแล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 15,000 ตารางเมตรนะครับ รองรับ ผู้เข้าร่วมการประชุมเนี่ยได้มากกว่า 4,000 คน ในส่วนของการจัดนิทรรศการเนี่ยก็ สามารถจัดบูธได้มากกว่า 200 บูธนะครับสามารถรองรับการจัดงานได้ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะครับตั้งแต่ระดับภูมิภาคระดับชาติระดับนานาชาตินะครับ